ดีค่ะ
ให้โอปออธิบายดีกว่าเนาะ
สามตัวตรงโต๊ดนะครับ หลังจากที่ทำพิธีเสร็จเนาะเปิดเปิดโชคเปิดลาภนะครับ เปิดโชคเปิดลาภนะครับ ส่งราหูส่งอะไรเผื่อมันได้โชคเนาะเผื่อมันได้โชคใหญ่มาฝาก
อืม
เอฟ ซี นะครับ ชุดนี้เป็นชุดสามตัวตรงโต๊ดนะครับสามตัวตรงโต๊ดเป็นสูตรจากคุณพ่อที่อยู่เพชรบูรณ์นะครับ
อืม
สอนสอนสอนให้กับมือเลยสอนให้ผมนะครับ
อืม
นะครับอ่าเป็นสูตรตลอดชีพ แต่ว่ามันก็ต้องมีปรับเปลี่ยนกันบ้าง เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาสอนอีกทีหนึ่งสอนไปเรื่อยๆนะครับผม
เออคือมันจะเป็นสูตร กะสูตรให้เบิ่ง ให้เบิ่งเลขในนี้
ให้ดูในนี้ แต่ว่าก็มีปรับแต่งกันอยู่นะครับ
อย่าตกใจเพราะว่ามันหลายตัว
ครับ ใช่
เออ
ก็ให้ดูสถิติเก่าเนาะสถิติเก่าก่อนก่อนที่จะคุยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
นี่
อือ
อืม <chuckles> ขา
เลข
ดูเกือบ
กล้องอืม
บ่เท่าใด
เลขที่วิ่งแปดเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอา
อืมขากล้อง ขากล้องสั่น
โอเค
อืม
ได้ไหมรับได้ไหม
มาเดี๋ยวจับให้
อืม
อ่ะยกได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากนำขากล้องพี่น้อง
เนี่ยนะ
ถือสามตัวไปซื้อใหม่เด้อ
นั่งวะ
<laughs>
นี่
หันมาโลด อืม
แปดหกเจ็ด
อืมจ้ะ
คือหาหลักร้อยให้แม่นแค่นั้นเองค่ะ
นี่นะครับ แปดหกเจ็ด งวดที่แล้ว หลักร้อยมาแปดแปด
อื
ค่ะ
หกเจ็ดนะครับ
ม
ค่ะ
อันนี้คือสูตรตามที่คุณพ่อบอกมา ผมก็เลยเขียน
โอปอไล่ย้อนหลังเบิ่งแล้วเข้าหลายงวดแม่นบ่
อ่าใช่ย้อนหลังแล้วหลายงวดครับ นี่นะ
อ๋อ
เอาเอามาโชว์เลยจ้ะ
ใช่ ส่วนอันนี้หลักห้าหลักห้านี่โอ้โหถ้าหลักห้าหลักร้อยมานี่จะเข้าเนี่ยเห็นไหม
อืม
ห้าศูนย์สี่
จ้ะ
อ่า
เอานิ่งๆเนี่ยหันมาจับนิ่งๆนะ
ห้าศูนย์สามนี่หลักห้ามานะ
อืม
แล้วก็อะไรเนี่ยห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
อื
นี่นะครับ
ม
ถ้าใครมีหลักห้ามาสามารถจับในนี้ได้นะครับ นี่
ค่ะ
แต่ก็มีปรับเปลี่ยนกันตลอดอยู่ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะโทรมาแจ้งอีกทีว่าเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้นะ
งวดต่องวดเนาะ
ครับ ถ้าให้ดีต้องงวดต่องวดดีกว่า
อืม
นี่นะครับ
ก็เดี๋ยวจะติดตามรับชมงวดต่องวด
อืม ส่วน งวดก่อนนู้นนะครับ เพื่อเพื่อจะไม่ให้พลาดเนาะ นี่ที่มาหลักศูนย์ที่ออกศูนย์สี่หนึ่ง
อื
อ่า จริงเนาะ เห็นไหม
มจ้ะ
ไม่ได้เขียนเอง อันนี้
เป๊ะเลยเด้อนี่
ไม่ไม่ได้อันนี้ตามสูตรนะครับ
มันอยู่ในสูตร
อ๋
อืม
ตามสูตรของคุณพ่อเนาะ
อ
ค่ะ
คุณพ่ออยู่เพชรบูรณ์นะครับ คุณพ่อเพชรบูรณ์นะ นี่นะครับ นี่แหละสถิติเก่า
ออกอันยังก็ศูนย์สี่หนึ่งตรงๆเลยตัวหั่นน่ะ
ศูนย์สี่หนึ่งงวดนี้ศูนย์สี่หนึ่งตรงๆครับ
โอ้ มันตรงเลยตัวหั่น
ก็เลย ใช่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ปกติจะอักเอาคนเดียวก็อักได้แต่ว่า
ให้ เอฟซีได้ด้วยเนาะเอฟ
โอ้เราก็อยากได้บุญเนาะเออ
ซีติดตาม
ค่ะ
ใช่
ช่องเราก็อยากให้เขาจดกดไลค์กดแชร์
ใช่ ใช่
ให้เขาดูคลิปเยอะๆเนาะ
ใช่ ถ้าไม่มี เอฟซี
อืม
พวกผมก็ไม่ได้มาถึงทุกวันนี้
แม่นบ่มีผู้เบิ่งก็จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะ
นะครับ ใช่ ถ้าไม่มีคนดูมันไม่มีความหมายนะครับ เอฟ ซี ครับ ถ้ามีอะไรดีๆเนี่ย
แม่น
ผมถึงอยากมาแบ่งปันพูดแล้วขนลุก
เออเอามาแบ่ง
นะครับเออ
<chuckles>
ปันเลย
ขนลุกเลยนะ เอาจริงๆ
เนาะ
ขนลุกเลยนะครับ
แม่น
นี่แหละครับ ที่ที่ก็เลยเนี่ยจดมาเต็มไปหมดเลยนะ
คือ
ค่ะ
<laughs> ไปเรี
อันนี้
<chuckles>
ยน
อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะ
เออ
เออ
แค่ว่าคันเรามักหลักใด เราก็เปิดไป
ใช่แต่ว่าถ้ามาหลักห้าสามงวดซ้อนเลยนะ
ตามที่เรามัก ค่ะ โอ้
เออ
ค่ะ
บ่
ใช่
ไสหันมาเบิ่งแหน่หลักห้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผู้ใดมักหลักห้า
ครับ
ไผมักหลักห้าก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ดูเอานะครับดูเอานะ
แต่มันอยู่ที่เลขหลักร้อยของ เอฟ ซี ว่าจะมาหลักไหน
แต่ว่ามันมันก็ไม่การันตีเสมอไป เพราะว่าบางทีมันเปลี่ยนสูตรก็มี
มันอะเออมัน
อย่าอย่าอย่า
อืม
จะอาจจะปรับเปลี่ยน
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งแคปอย่าเพิ่งแคปเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งแคปอันนี้ให้ดูตัวอย่าง
ก็คือทางที่ดีเราจะเอางวดต่องวด
ดูงวด
งวดต่องวดดี
จะดีที่
ต่องวดดีกว่า
กว่าเพื่อความเพื่อความชัวร์นะครับ
ที่สุด ค่ะ
แต่ที่สำคัญเลขของพ่อท่านเนี่ยคือถ้าติดเบิ้ลส่วนมากหลุด
อื
อื
อืมอย่าง
ม
ม
เช่น อย่างเช่นถ้ามีเบิ้ลเนี่ยคือหลุดเพราะว่าพ่อไม่ได้บอกเลขสูตรเบิ้ลมา
แต่ก็มีมีเบิ้ลแถม
อืม
แต่ว่าผมแถมให้อยู่คือมีเบิ้ลคุณพ่อบอกว่า
มาอยู่
จะมีเบิ้ลตัวนี้ เพราะว่าสัญจรเนาะวันนี้สัญจรนะครับ
อืม
แล้วทีนี้ ผมก็ไปรวบรวมข้อมูลมา ก็ถาม
เออเอฟซี บ่
ถาม
รวบรวมแบบไหนค่ะ
อ่าใช่ รวบรวมข้อมูลจากเซียนจาก เอฟ ซี โทรมาจากคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะครับ บอกว่าใครมีเลขร้อยแม่นๆ บอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับ มีแต่หาข่าวหาแนวทางฝาก เอฟ ซี แค่นั้นนะครับ คุณแม่ก็คุณพ่อก็โทรมาเออของของพ่อวิ่งเจ็ดนะพ่อวิ่งแปดวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งนะ
อืม
ทีนี้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน ผมก็เลยเอาจำนวนที่เยอะที่สุดนะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ
จ้า
แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าที่เหลือไม่แม่นนะ อันนี้ผมเอาส่วนเยอะนะครับเอาส่วนเยอะนะฮะ
อืมค่ะ
ว่าของใครหลักไหนมันจะเยอะที่สุด ก็เลยได้มามีหลักเจ็ดกับหลักแปด หลักเจ็ดกับหลักแปดนี่มาเป๊ะเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็เลยคัดเอากับเจ็ดกับแปดมานะครับ
ค่ะ
สูตรนี้
ก็คือมันเด่นบ่จ้ะ
ใช่มันเด่นสูตรนี้นะครับ ถ้าใครมีหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่
จับใส่ก้อนได้
สามารถเอามาใส่หลักร้อยได้ครับผม เพราะว่าสูตรนี้ เฉพาะงวดนี้ได้เลยนะครับเอาหลักร้อยมาใส่ถ้าไม่ติดเบิ้ลนะ
อื ม
ครับ ก็วันนี้ก็จะมีวงกลมให้อยู่นะครับ
พิจารณาเบิ่งเนาะ
เปรียบเทียบดูดูก่อนก็ได้นะครับ เอฟ ซี ดูก่อนเนาะอย่าเพิ่งลงทุน
บ่มั่นใจก็อย่าฝ่าลงทุนหรือว่าจับเอาทะเลฝันฝันได้สามตัวจังสิคือจังเบิกทรัพย์นี่ว่ามันมีในล็อกบ่เออเบิกทรัพย์อันเลขของลูกชายมันเจ็ดสองห้ามันมีในล็อกบ่
ใช่ ครับ ดูสิครับมีไหมเจ็ดสองห้า
จังวะเอาโอปอยกให้เบิ่งแหน่
อืม
มันมีในล็อกบ่
อันนี้ผมจะเอามาให้สองหลักนะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งว่าเยอะนะ อย่าเพิ่งว่ามันเยอะนะครับผมให้
อืมมีบ่โอปอเบิ่งให้แหน่
เจ็ดเจ็ดอะไรนะ
เจ็ดสองห้ามี
เจ็ดสองห้า
มีครับวงกลมไว้ด้วยเลย
ในล็อกมา โอ้
เอาหลักเจ็ดไปก่อนเลยถ้างั้นนะเอาเอาหลักเจ็ดไปก่อนนะครับ
เลขห้องเป็นตะออกแท้ล่ะ เอาหลักเจ็ดมาก่อนเอา
นี่นะครับ เอฟ ซี ซูมเอานะครับ
เดี๋ยว
บางทีมันมันตัวเลขมันเยอะนะครับ
เดี๋ยวจับจับแน่นๆ
ให้ ให้ เอฟ ซี เปรียบเทียบดูนะครับ ไม่ใช่ให้ซื้อหมดทุกตัวนะ <laughs> คือให้เปรียบเทียบดูก่อน
อืม
ดูก่อนดูสักสองสามงวดก่อนก็ได้นะครับ
เอียงหัวมันขึ้นได้บ่เออ
ว่าถูกใจไหม ใครมีหลักร้อย
อืม
ก็เอามาแทนหลักเจ็ดก็ได้
เดี๋ยวสีซูมเด้อ
ครับ
นิ่งๆเด้อ
เอาทีละกล้องนะครับเนาะ
ใจเย็นๆเด้อค่ะ เดี๋ยวซูมทีละกล้องมันหลายกล้องอยู่เราจะซูมให้ทีละกล้องเนาะไปสายฟ้าเฮาบ่ฟ้าวเนาะจ้าเดี๋ยวซูมให้
ครับ อืม ถ้าแตกสามตัวนี่เถอะเนาะ
ตัว
ให้
ก็
ว่องไว
เอฟซีได้
สิแตกอยู่เบิกทราบว่านี่มันสิอยู่ตัวใดเท่านั้นแหละนี่
จ้ะ
อันนี้คือหลักเกตแค
เจ็ดสองห้า
อืม
ปไว้นะ เอฟ ซี แคปหลักเกตไว้นะ
เจ๊นงก็แคปไว้เผื่อมีหลักร้อย
เออเผื่อมีหลัก
จ้ะ
มีหลักร้อยแม่นๆตั้งตัวได้เลยนะ
ร้อยมาใส่ เออ ถ้า แม่นอยู่เจ๊นุ่งฝันแล้วก็เอา
จ้ะ <chuckles>
เออ
มาจับในนี่เบิ่งก็ได้เด้
อื ม
ครับ หรือว่า
แล้วทีนี้ขอดูหลักแปดหน่อยค่ะ
งวดใหม่ก็ค่อยปรึกษาผมอีกทีนึงว่าอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงสูตรไหมนะครับ
จ้า มันต้องคำนวณอยู่ตลอด
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่
อันนี้หลักแปดเอายกมาให้ดูแค่สองหลักใช่ไหม
มันเด่นแปดกับเจ็ดเนาะ
โอ
หลัก
ก็เลยเอานี้
้
ร้อย
มา
อ่า
งวดนี้มาแปดกับเจ็ดแรง
ครับ
มาแรงเลยเขาเจ้าคอมเมนต์มาหลาย
หรือไม่ใครก็ปรึกษาโทรโทร
อืม
จับไปจับไว้ปิวแล้ว
ปรึกษาผมได้
เออ
โทรปรึกษาได้นะครับ
เอียงมาทั้งพี่ได้ปะอันมันส่วนหนึ่งบ่เห็น เออ พอดีละ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอขอบคุณคุณพ่อเพชรบูรณ์นะครับผม
ค่ะ เพิ่นให้สูตรมาให้เฮามาเรียนเนาะค่ะเนาะแคปไว้สำหรับผู้ชอบหลักของเลขแปดหลักร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็หาหลักมาใส่เองนะคะ การเลขบ่หนีกันเนาะจ้ะอยู่ในนี่เห็นบ่
หลักหน่วยหลักสิบไม่หนีครับสำหรับงวดนี้นะ
อ่า ก็คือวงกลมนี้โอปอชอบใช่ไหม
มาตามสูตรครับผม
มาตามสูตร
ครับเราชอบด้วย
อืม
ค่ะ แล้วก็ชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าเบิ้ลจะเป็นแปดแปดสาม
ครับ
แล้วก็แปดสามสามนะคะ
ครับผม
เป็นสูตรคำนวณ อันนี้ไว้ถ้าเทียบเบื้องเลขมันว่าว่า
ครับ
เลขเฮ้านี่สิมาตรงหรือบ่ตรงเนาะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะชอบจังตามบ่มากะพานเนาะค่ะ อันนี้เป็นหลักแปดนะคะ
แคปแคปแคปหน้าจอไว้เลยครับผม
วันนี้ให้ดูแค่เจ็ดกับแปดเนาะค่ะ เพราะว่ามันเด่นที่สุดแล้วสำหรับเซียนหวยส่งมาเนาะ
ใช่ ครับ
อืม
แต่ว่าใครมีหลักคิดว่าหลักร้อยแม่นๆก็สามารถมาแทนเจ็ดกับแปดได้นะครับ
ดูดูในล็อกก็ได้
ครับเพราะว่ามันแทนกันได้สำหรับงวดนี้นะครับคุณพ่อบอกมาผมก็เลยบอกตามที่คุณพ่อพูดนะครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบบุญ
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณโอปอเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไว้พรให้เอฟ ซี นะคะ
เอางวดนี้ก็เฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะครับผมรวยๆยกช่องเลยนะครับเนาะ
ส
ค่ะ
ใค
า
ส
รได้ชมคลิป
ธุ
าธุค่
นี้ก็
สาธุเอา
ขอ
ะ
เด้อ
ให้
<chuckles>
รวยๆทุกท่านนะครับถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับผมสามตัวตรงๆวันนี้เปิดโชคเปิดลาภแล้ววันนี้นะมา
มื้อนี้สิรวย
สะเดาะ
อืม
แล้ว
เคราะห์ละ
จ้า สา
ขอรวย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ธุ